สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หาทำวันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำมันเสียเหลือเกิน หลังๆเนี่ยก็มีคนขอคุณมีค่าก่อบ้านแบบว่า 6 ชั้น 7 ชั้นได้ไหมคะ จะเอาไปทำไมหลายชั้น แล้วคุณผู้ชมก็ไม่ได้เขียนมาไงว่าใต้ดินกี่ชั้นด้านบนกี่ชั้น เพราะฉะนั้น The Sims 4เนี่ยมันขึ้นได้แค่ 4 แล้วก็ลงไปใต้ดินได้แค่อีก 4 นะคะ เราก็เลยไม่ได้จดอะไรเลย เนื่องด้วยว่าการสร้างใน The Sims 4เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรค่อนข้างจะยุบยิบนิดนึงนะคะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกท่านเลยในการได้ทราบเพิ่มขึ้นมาถึงข้อจำกัดของเกมนี้ ถ้าเห็นจากปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้ได้แล้วว่าวันนี้คุณมีเขาจะมาสร้างบ้าน 8 ชั้นนะคะ ฉันทำทำไมวะเนี่ย แต่ถ้า 8 ชั้นธรรมดามันก็ไม่ท้าทายสิสำหรับเราเน่ะมันต้องมานี้ Tiny Home Residential เราจะไม่ได้เล่นกับไมโครนะคุณผู้ชม ไม่ไหวบอกตรงไมโครไม่ไหวเราจะเอาล็อตที่ 2 นะคะ ไม่ใช่ล็อตที่ 2 tier ที่ 2 Tiny Home ค่ะ การที่บ้านของคุณผู้ชมนะคะ เป็น tier Tiny Home นะคะ tier ระดับ 2 เนี่ย เราจะได้ perk ต่างๆ เยอะแยะตามนี้เลยนะคะ skill จะเพิ่ม double จะรู้สึกอบอุ่นและสบาย ค่าน้ำค่าไฟค่าที่ดินก็จะถูกลง แล้วก็จะรู้สึกมีความสุขอยู่ตลอดเวลา อาจจะได้ mood happy inspire หรือว่าโฟกัสนะคะ เป็น buff ด้วย เราลองก่อนนะคะว่าถ้าสมมติว่าชั้นละ3คูณ3เนี่ย มันจะได้ทั้งหมดกี่ชั้น จริงๆเอา3คูณ8เลยก็ได้ปะแต่3คูณ8ได้เท่าไหร่วะคุณผู้ชม อันนี้เราขึ้นมา 4 ชั้นแล้วใช่ปะ3 3 3 เอ้ยไม่ใช่3ดิ มันต้องเอาอะไรไปคูณ 9มันต้องเอา 9 ไปคูณ เรื่องเลขนี่อย่าคุยกับคุณมีเลยนะคะ เดี๋ยวคุณมีจะลองวาดลงไปด้านใต้ดินอีก3คูณ3ลงไปให้ลึกสุดๆสุดหัวใจเท่าที่จะเป็นไปได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ อันนี้คือด้านใต้ดินของเรานะคะ อีก 4 ชั้น โอ้ มันก็จะเกินมาเป็น 72 ใช่ปะชั้นใต้ดินก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เป็นทรงตัว L เราก็จะทำให้มันตรงๆกันไปแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ แปลว่าด้านบนตรงนี้เราก็อาจจะหด แต่ว่าถ้าด้านบนเนี้ยเราอาจจะหดแบบมีชั้นเชิงอ่ะคุณผู้ชมอาจจะหดตรงนี้2เอ้ยเกิน หมายถึงว่าหด2ชั้นด้านนี้ แล้วก็หดอีก2ชั้นด้านนี้แบบนี้ อุ๊ยก็จะได้ทาย64 แปลว่าบ้านเราอยู่ใน tier tiny แล้วนะคะสิ่งต่อไปเลยเราก็จะติดประตูให้กับบ้านหลังนี้ก่อน แล้วขอเรากระดึบเข้าไปทำ layout ในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะตัดภาพไปชมกันเลย เพราะว่าอาจจะต้องคิดนาน ตอนนี้นะคะ เราจัด layout ของบ้านเสร็จแล้ว และตอนนี้เราก็นำซิมมา play test ก่อนเลย เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆคุณผู้ชมเชื่อปะอันนี้คือ layout คร่าวๆของบ้านเรานะคะ ก็จะมีการนั่งแล้วก็ดูทีวีตรงนี้ ซึ่งซิมก็ทำได้เนาะนั่งตรงนี้ก็นั่งได้ อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เราขึ้นไปด้านบนก่อน ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารซึ่งเรามองว่าได้แน่นอนแต่ประเด็นน่ะที่เรากลัวก็คือบันไดเนี่ยเขาจะ access ขึ้นมาได้ไหมนะคะ คุณ mheemeesim เขาก็ขึ้นมาทำกับข้าวได้โอเค ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชั้นของห้องน้ำซึ่งคุณ mheeMEE วางผิดค่ะ ชักโครกต้องหันด้านนี้ เดี๋ยวเราจะไปแต่งบ้านกันแน่นอนนะคุณผู้ชมเราไม่ได้จบตรงนี้นะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องทำ floor plan ให้มันได้ก่อนอะไม่งั้นนะอะไรต่างๆ ก็จะยากโอเคล้างมือได้ แล้วก็เข้าไปอาบน้ำได้ขอบคุณครับ ชั้นบนสุดด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นอนของชี ใช่บันไดขึ้นมาได้การวางบันไดการวาง layout ของบ้าน ที่ขนาดเล็กแบบนี้มันยากมากเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดู basement กัน basement ลงมานะคะ ก็จะเจอกับห้องทำงานคุณผู้ชมดูซิว่าซิมจะเดินลงมาแล้วก็เข้ามาในห้องทำงานได้ไหมแล้วลองมาเล่นเกมคอมพิวเตอร์ว่าใช้ได้โอเค หนังสือตรงนี้ก็จะต้องหยิบได้เนาะชั้นต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เราจะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันเลยนะ เพราะว่ามันมีหลายชั้นมากเลยใช่ปะแล้วชั้นเนี้ยเราคิดว่าเราจะใส่ skill ให้เขานะคะ สิ่งที่เราอยาก test คือ test ว่าบันไดลงได้หรือไม่ และชั้นสุดท้ายนะคะ ถ้าเขาลงมาได้และเขานอนได้ก็คือเป็นอะไรที่กูดมาก นี่ไม่ใช่กูดธรรมดา นี่คือ perfect ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พบได้ว่าเกมมันมา welcome wagon แต่ไม่มีอะไรเตือนเลยนะคะ เราก็จะกดที่คนนี้เรา reset object debug ได้ไหมแล้วก็ช่วยกลับบ้านไปได้ไหม ได้เวลาสนุกแล้วนะคะ ก็คือเวลาแต่งบ้านนั่นเอง ด้วยความที่บ้านมันเล็กอะเนาะประตูที่เราจะใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นประตูสีขาวไปเลยแบบนี้เลย หน้าต่างก็จะใช้เป็นสีขาว หลังจากที่เปลี่ยนหน้าต่างเสร็จแล้วก็จะได้บ้านสภาพหน้าตาแบบนี้ ซึ่งไอติ่งพวกนี้เราจะทำยังไงดี เพราะถ้าเราวาดแพลตฟอร์ม มันจะเป็นการเติม tiles ไปเลยนะคะ เราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เห็นปะ tiles มันเปลี่ยนเป็นเลข 65 เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้คุณผู้ชมทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ใส่หลังคาอันนี้ไปนะคะ trick บอกเกมว่า เอ้ย ฉันไม่มีอะไรเลย ฉันไม่ได้สร้างห้องนะ ฉันก็แค่ตีอันนี้ขึ้นมาเฉยๆอะตีรั้วขึ้นมาเฉยๆ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย การ Copy แล้วไปวางอย่างนี้ มันจะไม่คิดเป็นห้องนะ คุณผู้ชมเห็นปะ มันจะเป็น 64คูณ64 เหมือนเดิม แต่เราจะได้ลูกเล่นหลังคาเพิ่มเข้ามา เราหมุนหลังคาด้านบนให้มันเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ให้มันดูมีอะไรไปก็เท่านั้นเลย ตรงนี้เราก็จะทำลูกเล่นเหมือนเดิมเลยนะคะ วาดแยกกันนะ อย่าขีดให้มันกั้นห้องนะ แยกกันแล้วก็หยิบมันมาวางแบบนี้วอลเปเปอร์ของบ้านเราจะใช้ไม้อ่อนๆอันนี้นะคะ แปะไปทั่วๆเลย ของจาก Cats and Dog นะน่ารักมากๆเลย พอเราแปะไปแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นติ่งอะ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 อยู่ใช่ไหมคะ <laughs> คุณผู้ชมคุณมีเป็นอะไรอ่ะคุณมีเขาเป็นอะไรเราก็จะมาเลือกอาจจะเป็นเลือก trim อันนี้เอามาตัดขอบให้มันดูมีอะไร เราอาจจะตัดไปแบบนี้เลยก็ได้นะคุณผู้ชมตัดไปทั้งชั้นเลย ใช้เป็นบ้านสีน้ำตาลน้ำตาลเก่าๆเราต้องทำอะไรที่มัน comfort zone เรานะคะ เราถึงจะทำมันได้สำเร็จต่อไปเราก็จะมาเล่นลูกเล่นกับ wallpaper นะคะ ด้วยการที่เอา wallpaper ของ Eco Lifestyle เป็นไม้แนวนอนเนี่ยมาเล่นไว้ทาง piece ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนให้เป็นไม้แนวตั้งแบบนั้นไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไม้ที่มันเป็นแนว horizon เนี่ยที่มันเป็นแนวอะไรวะแนวนอนคุณผู้ชม <laughs> ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง ภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงเอามาแปะไว้นะคะ ตามมุมต่างๆของบ้านเนี่ย ถ้าด้านเนี้ยโล่งเดี๋ยวเราอาจจะเล่นเป็น trick อย่างอื่นเนาะ ตรงนี้เราก็จะใส่ไป 2 อันแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาเอาเสาสีขาวนะคะ เอามา ตัดกันนี่คุณผู้ชมแบบนี้ค่ะเอามาปัดขอบปัดขอบปิดขอบค่ะลากมาแบบนี้เลยทีนี้ตรงเนี้ยกับหน้าต่างอ่ะเราก็ปิดเข้าไปด้วยนะคุณผู้ชมให้มันดูมีอะไรมากที่สุดกับ exterior ทีนี้ขอบ trim เนี่ยมันสุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะมันไปไม่ถึงรอบๆหลังคาซึ่งเรามองว่าถ้ามันมีรอบๆหลังคาเนี่ยมันจะสวยใช่ไหมเราก็ทำการเอาผนังลงนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็นำรั้วมานะคะเอามาวางไว้แบบนี้แล้วก็ก๊อปตัวเองหยิบมาแปะแล้วก็แปะด้านนี้ใช่ไหมคะที่เราอยากได้เราต้องไม่กั้นให้เขาเป็นห้องนะด้านเนี้ยเพดานอะหลังคามันกันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปขีดเขานะคะเพียงเท่านี้เราก็จะใส่ทริมหลังคาได้แบบนี้ต่อไปนะคะเราจะมาตกแต่งด้านบริเวณหลังคาที่มันยังโล่งอยู่ด้วยใบไม้ตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมย่อเขาสักนิดนึงให้เขาดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะเราก็แปะเขาลงไปแบบนี้เลยให้ดูเป็นบ้าน eco อีใจอีกแล้วครับด้านหลังคาก็จะใช้เป็นหลังคาของ eco สีดำไปเลยนะคะขอบหลังคาใช้เป็นสีขาวแบบนี้สี half wall ด้านบนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มให้เข้ากับส่วนอื่นของบ้านผนังที่ยังโล่งอยู่ตรงนี้เราก็จะเอาของ Eco Lifestyle นะคะมาเป็นลูกเล่นอะไรแบบนี้ได้เลยเลือกสีที่คิดว่าจะเข้ากับบ้านของท่านแล้วก็ทำการแปะลงไปค่ะไฟด้านหน้าบ้านเราก็จะใส่เป็นไฟย้อยๆตัวนี้นะคะสีออกส้มๆแบบนี้หมุนให้เขาดูมีอะไรกิ๊บเก๋ยูเรกาลองเอาผนังขึ้นแล้วก็ดูแบบนี้ก็จะได้เป็นไฟที่ห้อยอยู่ด้านบนด้านหน้าตรงนี้ด้วยความที่มันทุกอย่างมาดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยเราจะเอา H ตัวนี้นะคะมาเรียงไว้รอบๆบ้านของเราขอเปลี่ยนสีหลังคาให้เป็นสีส้มละกันไหนๆเรามาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมก็ทำบ้านสีน้ำตาลน้ำตาลไปเลยพื้นนะคะก็จะใช้ของ Dine Out แล้วก็ลากมาให้ถึงหน้าบ้านแบบนี้ไปเลยขยับทั้งเชลบ้านมาทางด้านซ้ายมือตรงนี้ลากพื้นต่อเข้ามายังบริเวณด้านข้างบ้านในเมื่อบ้านเรามันมีบริเวณขนาดนี้เราจะเติมสระว่ายน้ำให้กับคนสองคนนี้เขาหน่อยก็น่าจะโอเคนะคะสระว่ายน้ำเนี่ยก็อยากจะเล่นเป็นเชฟที่มีอะไรอ่ะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เรียกว่าเชฟกี่เหลี่ยมเราก็ไม่รู้นะคะเราก็จะวาดไปแบบนี้วาดสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะก็มาหยิบรั้วที่เป็นรั้วไม้ๆจะใช้สีน้ำตาลเข้มหรืออ่อนก็แล้วแต่ใจฝันเลยเราจะเอามาทำการล้อมรั้วบ้านของเราแบบนี้เลยนะคะขีดมันเฉียงๆให้ดูเหมือนเป็นประตูเปิดปิดอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมเราจะทำสองฝั่งแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนประตูมันเปิดปิดได้เอา mailbox มาวางไว้ทางด้านนี้พอเราตกแต่งด้านนอกเสร็จนะคะก็จะออกมาสภาพนี้เลยคุณผู้ชมเราคิดว่าบ้านนี้เราอยากจะให้เขาได้เลี้ยงน้องหมาแต่ว่าเลี้ยงไว้นอกบ้านนะเพราะว่าด้านในบ้านเนี่ยมันแคบมากเลยใช่ไหมคะก็จะมีของเล่นแล้วก็มีโซนให้หมามากินข้าวตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เลาส์2อันอันนี้ไฟกลมๆอันนี้มาจากของภาค My Wedding Stories นะคะแล้วก็จะมีตัวโรบเนี่ยมาห้อยอยู่ตรงนี้ด้านนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าสวนปลอมๆมาคุณผู้ชมเอาดอกไม้มาใส่กระถางที่ไว้จัดสวนอีกทีนึงนะคะตรงนี้ก็จะมีโซนของให้กริลกินอะไรกันแล้วก็จะมีขยะอยู่ทางฝั่งนี้มีสระว่ายน้ำเล็กๆไว้แช่ รอบๆบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาต้นไม้นะ เรา search filter pack เลยนะคะ pack cat and dog นะคะ แล้วก็เอามันมาใส่ไว้ในเมืองตรงนี้เลย มันจะได้ดูแบบว่า มันคือบ้านเดียวกันเว้ย มันไม่มีต้นไม้อะไรที่ผิดแปลกไป อุ๊ยเรา happy ว่ะ เราชอบมากเลยอะคุณผู้ชม แต่งไปแต่งมาเรารู้สึกอิน eco อีใจอีกแล้ว พื้นเนี่ยเราจะขอใช้เป็นพื้นสีอ่อนๆอันนี้เลยนะคะ ผนังของชั้นล่างเราจะใช้วอลเปเปอร์เดียวกับตัวด้านนอกเลยนะคุณผู้ชมเอามาใส่ไว้แบบนี้แล้วก็จะไปดูดเสาเข้ามานะคะ ใส่ไว้สองข้างด้านในบ้านตรงนี้ ทีวีสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็คงจะต้องใช้ตัวนี้จากของ Tiny Living เนอะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น swatch ไม้ๆนะคะ โซฟาเนี่ยนั่งได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเลย เราก็จะเลือกเป็นโซฟาของ Dream Home Decorator เนอะสีที่เราอยากจะเอามาเล่นด้วยเนี่ยเล่นลูกเล่นกับบ้านหลังนี้ เราว่าเราเล่นเป็นสีดำแล้วก็ไม้ๆแบบนี้น่าจะโอเคนะ พรมด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะใส่เป็นพรมสีดำตัวนี้อาจจะต้องกดย่อขนาดเขาลงนะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านมันเล็กเล็กจะจัดเล็กมากๆเลยแบบนี้ผ้าม่านคือบอกเลยว่าต้องใช้ของ Snowy Escape นะคะแล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นไป ตรงนี้เรามโนว่าเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะเราก็จะเอามาวางไว้แบบนี้ เลือกเก้าอี้ที่เข้าเซตกันนะคะแล้วก็วางไว้ขอดอกไม้ต้นไม้น่ารักน่ารักอยู่บนโต๊ะสักนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นละไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมขอต้นนี้เลยนะคะ เอามาขยายขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะจับหมุนแบบนี้แล้วก็แปะลงไปเหมือนเดิม บริเวณผนังด้านนี้เราจะติดเป็น artwork นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสวอชน้องแงวอันนี้เพราะเราชอบผนังด้านหลังตรงที่กินข้าวเนี่ยมีที่โล่งๆอยู่นะคะ เราจะทำการ Copy ตัวระแนงไม้ด้านนอกแล้วก็เอามาใส่ไว้ด้านในแบบนี้นะคะ ส่วนผ้าม่านเนี่ยก็คิดว่าจะต้องใช้ของ Snowy Escape ไฟคือจะต้องไม่กินที่คุณผู้ชมไฟจะต้องเป็นไฟธรรมดาธรรมดาอาจจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แปะลงไปเพราะว่าสว่างด้วยแล้วก็ไม่กินที่ด้วย ต่อมาเราจะเลือกตัวนี้นะคะ Nuts and Bolts เนอะของ Get Together นะคะ เป็นไฟนะ เราจะเอามาเล่นเป็นเหมือนแบบว่า wall sculpture นะคะ เป็นเหมือนที่แปะผนังแบบนี้แล้วก็จะได้เป็นไฟตรงโซนบันไดนะคะ ใส่พื้นและเปลี่ยนตู้เย็นให้เขานะคะ ต่อมาเราจะต้องเปลี่ยนโซนเคาน์เตอร์ให้หมดเลยโละทิ้งเลยค่ะ เคาน์เตอร์ก็คือไม่มีใครชนะตัวนี้ไปแล้วนะคะ Dream Home Decorator ยืนหนึ่งในใจคุณ mheeMEE เตาทำกับข้าวก็จะใช้ของ Snowy Escape เหมือนกันนะคะ ใช้เป็นตัวสีขาวๆ แล้วก็ด้ามจับสีไม้ๆ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ upper cabinet นะคะ ใส่ไปแค่ 2 ตัวแบบนี้พอเลย ขอเปลี่ยน piece ด้านในให้เป็น piece แบบนี้ แล้วก็มาใส่ตู้เก็บของอีกสักอันหนึ่งดีกว่า มันจะได้ดูแบบว่าอุ๊ย บ้านนี้มีที่เก็บของ hood ดูดควันเราจะมาเลือกสีขาวตัวนี้ แล้วก็แปะลงไปหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเอาตัวกันฟืนกันไฟอันนี้มาซ่อนไว้หลัง hood ดูดควันตรงนี้ ซิงน้ำไว้ล้างจานด้านในจะเป็นเคาน์เตอร์ไว้ทำกับข้าวนะคะ แปลว่าเราแต่งอะไรไม่ได้เลยส่วนวอลเปเปอร์เนี่ยจะขอใช้จากด้านนอกเข้ามาด้านในเลย พรมในห้องครัวก็เอาพรมของ Jungle Adventure นะคะ เอามาย่อขนาดลงแบบนี้ แล้วก็แปะลงไปโซนบริเวณที่เขาจะทำครัว หลังจากตกแต่งห้องครัวเสร็จนะคะ สภาพก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นมาชั้น 3 นะคะ ก็ก๊อปผนังจากด้านนอกแล้วก็พื้นจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนสุขภัณฑ์พวกนี้ บ้านเล็กๆ แต่ก็คือสะดวกสบายนะคะ เต็มไปด้วยสุขภัณฑ์ที่ดูดีและมีอะไร ใส่อ่างล้างมือแล้วก็กระจกลงไป พรมด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ วางไว้ตรงกลางเลยค่ะสีน้ำตาลแบบนี้ ห้องน้ำแบบ Aroma Therapy มันก็จะต้องใช้พื้นกรวดแบบนี้นะคะ wallpaper ที่ดีที่ใช่ก็จะต้อง Spa Day แน่นอน เติมพรมที่หลอกเราว่าเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ แปะลงไปแบบนี้ แล้วก็นำ shelf นะคะของ Tiny Living นะที่เป็นเหมือนแบบว่าที่ขัดตัวอะไรต่างๆ นานามาแปะไว้ ห้องน้ำที่มันไม่มีแสงธรรมชาติละมันก็กระไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมา filter pack Spa Day เขาจะมีกระจกที่ตาเหล่มองเฉียงแบบนี้ <laughs> เราก็จะเอากระจกเนี่ยมาแอบไว้ตรงรูระแนงไม้ตรงนี้นะคะ ด้านในห้องน้ำเราก็จะมีแสงธรรมชาติแล้วค่ะ ไฟในห้องน้ำเราจะใช้เป็น saucer light ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร สิ่งที่ควรเปลี่ยนอย่างแรกเลยก็คือประตู คุณจะมาใช้ประตูนี้เป็นประตูห้องน้ำไม่ได้นะ เราจะมาใช้ประตูจากของ Dream Home Decorator นะคะ Swatch สีน้ำตาลเข้มอันนี้แทน ผ้าเช็ดตัวเราจะมาแปะไว้บริเวณตรงนี้นะคะ และเมื่อเราตกแต่งชั้นที่เป็นชั้นของห้องน้ำเสร็จ สภาพก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีไม้ๆอ่อนๆกับไม้เข้มๆแล้วก็มีสีขาวมาตัดไปขึ้นไปทำห้องนอนกันค่ะก๊อปพื้นและผนังมาจากด้านนอกเหมือนเดิม ความสุขของคุณ mheeMEE ก็คือการได้สร้างบ้านหลังเล็ก ๆ แบบนี้ เรามีความสุขสนุกมากๆเลย เปลี่ยนเตียงให้เขากันเถอะ เตียงที่ใช้ก็จะเลือกของ Eco Lifestyle ตัวนี้นะคะ ที่มีหัวเตียงมากั้นแบบนี้นิดนึง ปลายเตียงนะคะ เราจะมาหยิบเคาน์เตอร์ Dream Home Decorator นะคะ เราก็จะหันหลังเขาเข้าไปแบบนี้ แปะไปเลยค่ะ 2 อัน หยิบ shelf ของ Dream Home Decorator นะคะ ตัวนี้เอามาห้อยไว้ คุณผู้ชมน่าจะรู้กันแล้ว ถ้าติดตามช่องเรามาตลอด คุณมีเขาก็จะเอาชุดนะ มาแขวนไว้ หลังจากนั้นเขาก็จะย่อขนาดตัวนี้ลงนะคะ ให้มันเล็กที่สุด เราก็แปะไว้แบบนี้ เลือกกระจกที่มีไฟออกมาของ Spa Day ตัวนี้นะคะ กดปุ่ม Alt Alt ที่คีย์บอร์ดเพื่อที่จะ freely move นะคะ แล้วก็แปะเขาลงไปแบบนี้ให้เหลือขอบขอบมีแสงออกมานิดนึง กลับไปหยิบ Upper Cabinet ของ Dream Home Decorator สีน้ำตาล เลือกเป็น piece ตัวนี้นะคะ แล้วก็เอามาปิดร่องรอยต่างๆ บริเวณนี้สองข้างแบบนี้ค่ะ และเมื่อเราตกแต่งห้องนอนเสร็จนะคะ ก็จะสภาพแบบนี้เลย มีกระจกเต็มตัว มีรองเท้าวางอยู่บริเวณนี้ เอาโต๊ะข้างเตียงแล้วก็ต้นไม้มาวางนะคะ บนหัวเตียงก็จะมีรูปภาพ ปลายเตียงตรงนี้เราเอากระจกออกไปนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราตื่นนอนมาแล้วเจอตัวเองอาจจะตกใจได้ <laughs> แล้วก็จะเหลือแค่กระจกแค่โซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะเพิ่ม skill นะคะ หรือว่าเพิ่มความสนุกให้กับซิมของท่านด้วยทีวี basement ชั้นแรกจะเป็นชั้นแบบว่ากึ่งกึ่งออฟฟิศ ความเป็นจริงแล้ว basement เราควรจะใช้วอลเปเปอร์อะไรดีคะคุณผู้ชม เราไม่อาจทราบได้เลย แต่สิ่งที่เราจะเลือกใช้นะคะ เราจะใช้วอลเปเปอร์สีขาวๆตัวนี้จากของ Eco Lifestyle อีกแล้วเอามาเล่นลูกเล่นตรงนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาหยิบระแนงไม้นะคะ สีเข้มตรงเนี้ยของ Growing Together เพราะว่ามันน่ารักมากเอามาเป็นลูกเล่นบริเวณนี้ เรามา DIY ห้องทำงานกันนะคะ เราจะหยิบโต๊ะตัวนี้นะคะของ High School Years เพราะว่ามันเป็นทรงกลมแล้วมันซ่อนได้ง่าย หลังจากนั้นเราจะเอาคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปมาแปะไว้ เลือกเก้าอี้ที่ท่านอยากจะใช้นะคะ เอามาแปะไว้ให้มัน snap กับโต๊ะแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาหยิบ shelf ของ Base Game ตัวนี้นะคะ สีขาวกด bracket key นะคะ หรือว่าปุ๊บแป้นไทยคือลอลิง หลังจากนั้นกด ALT นะคะ เราจะเป็น out place out place ก็คือ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระการวางของอย่างอิสระแบบนี้ พอเราวางแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมคะมันยังไม่พอค่ะ เราจะต้องทำลิ้นชักแซงๆว่าเราจะไม่ให้อันนี้มาเป็นขื่อออกมาเหงาๆเราก็จะหยิบตัว end table นะคะ อาจจะใช้จากของ season อันนี้เอามาเป็นเกะให้กับโต๊ะนี้เป็นโต๊ะทำงานที่เรา DIY ขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นหยิบโต๊ะตัวใหญ่ๆตัวนี้นะคะที่มันเกะกะอยู่กด bracket key หรือบอใบไม้ย่อลงนะคะ เอียงเขานิดหน่อย นิดหน่อยให้คนดูก็พอกำหมัดเล่น เราก็จะได้เป็นพื้นที่ทำงานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อาจจะมีบอร์ดสะสมโปสการ์ดอยู่ด้านนี้ มีบอร์ดทำงานอยู่ด้านนี้ shelf ที่สวยแล้วก็เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการตกแต่งมาอย่างดีก็น่าจะต้องเป็น shelf ตัวนี้ shelf อะไรโคมไฟคุณมี <laughs> หมายถึงเทียนนะคะ มีหนังสือนิดหน่อยให้เหมือนว่าได้ทำงานจริงๆ โต๊ะที่มันอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เราก็จะซ่อนด้วยการหยิบกล่องอาจจะเป็นกล่องสีขาว หยิบออกมาแล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปแบบนี้ หามุมดูดีๆนะคะ ตอนนี้เรามองผ่านประตูกระจกอยู่เพราะว่าบ้านเล็กมากแม่ โซนบริเวณเนี้ยก็จะเป็นที่เหลือแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะทำนะคะ เราจะมาหยิบ sectional sofa ของ Dream Home Decorator แล้วก็วางเข้าไปเลยค่ะ piece นี้แบบนี้ ด้านบนก็ใส่เป็น shelf หนังสือของ Book Nook Kid นะคะ หาภาพถ่ายที่เราชอบแค่นั้นเลย เอามาแปะไว้แบบนี้ ถ้า shelf นี้มันดูเตี้ยไปก็ยกระดับเขาขึ้นมาแบบนี้ หาพรมสีขาวๆของ Book Nook Kid นะคะ มาไว้ในห้องทำงาน ย่อขนาดพรมลงนะคะ คุณผู้ชมเราก็เอามาใส่ไว้ใต้โต๊ะทำงาน อาจจะต้องย่อสัก2ครั้งเนอะเพื่อให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ เอามาวางไว้แบบนี้ พอเราแต่งโซนห้องทำงานเสร็จก็จะมีแบบนี้นะคะ สภาพที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะใส่พรมตกแต่งนู่นนิดนี่หน่อยเอาตัวเมลมาวางไว้ในห้องทำงานนะคะ รับจดหมายแล้วก็มานั่งทำงานในนี้ เราพร้อมที่จะ move on ไปชั้นล่างกันแล้วค่ะ และชั้นถัดมาเป็นห้องน้ำเราก็เลยไป copy ห้องน้ำด้านบนนะคะเราก็เอามาแปะไว้ด้านล่างก็คือเหมือนกันมากๆเลยทีนี้ด้านนอกของชั้นใต้ดินเราจะเอาผนังสีดำของสปาเดนะคะ เอามาทาไว้เพื่อที่จะให้มันดูกลืนกับ environment ข้างนอกเพราะว่ามันเป็น basement มันก็ควรจะดำมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นของห้องน้ำด้านล่าง ลงมาถึงชั้นนี้ซึ่งเราอยากจะให้มันเป็นชั้นที่อุดมไปด้วย skill ต่างๆนะคะ แน่นอนเลยว่าก็จะต้องมี chess table หลักๆเลย skill logic เนี่ยสำคัญกับซิมมากๆเลยนะคะ ซิมสามารถนำไปต่อยอดได้ในหลายสาขาอาชีพเลย ซึ่ง chess table เราอาจจะเล่นเป็นตัวนี้ แล้วก็มีเก้าอี้นะคะ สีขาวๆที่เล่น chess อยู่ตรงนี้ มีนาฬิกานะคะ ไว้ดูเวลา เพราะว่าห้องนี้เราจะเป็นห้องของ skill นู่นนี่นั่นนะเนาะ skill ที่หาเงินแล้วก็ดีที่สุดมันก็คงจะขาดไม่ได้กับการที่จะต้องมี art easel อยู่นะคะ เราก็จะพยายามยัดเข้าไปแบบนี้ยัดไปให้ได้มากที่สุดเลย อีกด้านหนึ่งเราจะแปะเป็นกีตาร์ไว้ให้เขาแบบนี้นะคะ ซึ่งกีตาร์เนี่ยถ้าซิมมันมาปุ๊บคุณผู้ชมสามารถลากเอาเข้ากระเป๋าเขาไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับกีตาร์เอาลูกเล่นของผนังไม้นะคะ มาเล่นไว้ทางผนังด้านนี้ให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น เติมรูปภาพนะคะ ตกแต่ง ด้านนี้เป็นตัวตกแต่งนะคุณผู้ชมเอาแปะไว้แบบนี้ให้ดูมีอะไร ใส่พรมสักผืนหนึ่งให้โซนนี้นะคะ เราว่าก็เป็นอันเสร็จแล้วคำว่าเสร็จแล้วของคุณมีเขาไม่มีอยู่จริงหรอก ถ้าเขายังไม่ได้ใส่รูปที่ผนังน่ารักน่ารักสักหนึ่งกลุ่มขัดสิ่งที่ทำให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยนะคะ ก็คือต้นไม้เราก็จะเปิด debug กับ Live Edit นะคะแล้วก็เอาต้นไม้ที่ห้อยลงมาจากฟากฟ้าของ Nifty Knitting หาสีที่มันเข้ากับบ้านเราแล้วก็นำมาห้อยไว้บริเวณมุมตรงนี้ ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นชั้นห้องนอนอีกชั้นหนึ่งคนที่อยู่บ้านนี้อาจจะเป็นพี่น้องหรือเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ แล้วแต่จะจินตนาการเลย ชั้นล่างตรงนี้ก็จะใช้เตียง Eco Lifestyle นะคะ แต่ว่าเป็นเตียงอีกตัวหนึ่งหัวเตียงควรจะอยู่ด้านนี้เนาะจะได้ไม่ได้ลงบันไดมาปุ๊บก็เจอกับหัวเตียงปั๊บเลย ลงบันไดมามันจะออกได้2ทางเลยใช่ไหมคะ แปลว่าเราอาจจะเพิ่มความเป็น privacy ให้กับชั้นนี้ได้โดยการเอาผนังมาตีแบบนี้ ห้องนอนนะคะ เราก็จะแต่งคล้ายๆกับข้างบนเลย มีโต๊ะหัวเตียงที่เป็นโต๊ะเดียวกันเปลี่ยนสวอชแล้วก็เอา digital pad เนี่ยมาวางไว้มีดอกไม้แห้งอยู่ตรงนี้ มีโคมไฟไม่ใช่โคมไฟไฟติดผนังนะคะ ที่มีลูกเล่นอะไรอย่างนี้นิดนึงเนาะปลายเตียงทำเหมือนกันเลยนะคะ แค่ตกแต่งกันคนละแบบด้านบนอาจจะชอบดูทีวี คนนี้อาจจะชอบอ่านหนังสือก็เอาพวกตัวตกแต่งอะไรพวกนี้หนังสือต้นไม้มาใส่ไว้ให้เขานะคะแล้วก็จะมีกระจกเต็มตัวอยู่ด้านนี้ด้วย หลังจากนั้นนะคะ ออกมาเก็บรายละเอียดด้วยการทำ terrain paint ให้บ้านหลังนี้ก็จะเป็นอันเสร็จแล้ว ได้เวลา play test แล้วค่ะว่าบ้านหลังนี้จะใช้ได้ทุกส่วนไหมสระว่ายน้ำก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เรามีการใส่ bubble ไว้ด้านใน แล้วก็ตัวทำ steam เนาะตัวแบบว่าทำอุณหภูมิให้อุ่น ซิมจะได้ไม่ตุยตอนหน้าหนาวนะคะ คุณมีเขาก็มานั่งเล้าได้ แปลว่าเราก็จะมาลอยตัวเองในสระว่ายน้ำได้เช่นกันแบบนี้เลย ใครมาอีกคะเนี่ย welcome wagon อ้าวเมื่อกี้เพิ่งไล่กลับบ้านไปมาอีกแล้วเหรอคะคุณ mheeMEE คุณสามารถ grill ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย ก็คือไม่ขึ้นบันไดค่ะ ซิมขึ้นจากขอบสระแล้วก็เดินมา grill เองได้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะแถมอาหารในเตา grill ไปให้ด้วย ให้คุณ mheeMEE เขาได้มานั่งเราก็ดูทีวี ชั้นแรกเนี่ยไม่มีพรมนะคุณผู้ชมเพราะว่าใส่แค่พรมหน้าบ้านไปก็รู้สึกว่าบ้านเล็กมากๆแล้วนะคะ ก็เป็นสภาพแบบนี้นั่งดูทีวีได้ เก้าอี้ตัวนี้นั่งได้หรือไม่ เธอก็นั่งของเธอได้ ขึ้นมาชั้นที่ 2 ของบ้านนะคะ เพื่อให้ชีเนี่ยได้มาทำ mac and cheese ดูสิว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ ชีทำสำเร็จนะคะ แล้วชีก็หยิบมากินเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าซิมเขาไม่นั่งกินค่ะ เขายืนกินและใช่ชีเป็น lactose tolerant นะคะ เป็นคนแพ้แลคโตสแต่ก็คือรู้สึกดีมากที่ได้กินแลคโตสนี้สักครั้งหนึ่งอร่อยปากลำบากตรุดมีอยู่จริง หลังจากการกินที่มีความสุขก็รู้สึกไม่ดีแล้วเพราะว่าปวดท้องนั่นเองมาขึ้นมา test ห้องน้ำด้านบนหน่อยค่ะ เข้ามานั่งฉี่ในห้องน้ำด้านบนได้เรียบร้อย ล้างมือได้เรียบร้อย อาบน้ำชั้นบนได้เรียบร้อยค่ะ บ้านหลังเล็กก็ขอให้บอกเลยครับ มาขึ้นมาส่องกระจกด้านบนสุดของบ้านกัน เธอไม่สามารถส่องกระจกได้นะคุณผู้ชม เราคิดว่าเพราะว่ากระจกมันหันด้านนี้นะคะ เราลองเปลี่ยนฝั่งไหมถ้าเราหันกระจกด้านนี้ ชีจะส่องกระจกได้ไหม ใช่ ชีส่องกระจกได้นะคะ ซิมอาจจะต้องการพื้นที่ที่เดินมานิดนึง ต่อไปจะลองชุดตรงนี้ได้หรือเปล่า ใช่ ลองได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไป relax บนเตียงค่ะ แล้วก็ช่วยดูทีวีด้วยว่าคุณดูได้ไหม แน่นอนว่าดูได้ค่ะ คุณมีเขารู้ว่าเขาสร้างอะไรบ้าง ขิงขิงขิง basement ชั้นแรกก็คือชั้น Office Space ก็คือชั้นทำงานนั่นเอง เดินเข้ามานั่งเล่นคอมพิวเตอร์ได้และภาพที่ออกมาคือสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปคุณ mheeMEE สามารถหยิบหนังสือออกมาจากบน shelf นี้อ่านได้ไหม สามารถเอามาอ่านได้นะคะ ไม่ต้องเดินไปไหนเออนั่งตรงนี้ด้วยใช่ แต่ทีนี้เก็บหนังสือไปก่อนไป play test บ้านก่อน ลงมาด้านล่างตรงนี้แล้วก็ส่องกระจกได้หรือเปล่า เดินลงมาส่องกระจกแล้วเรียบร้อยห้องน้ำเนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะอาบน้ำให้ดูอีกหนึ่งกลุ่มนะคะคุณ mheeMEE นั่นแหละเก่งมาก ลงมาชั้นที่ทำ skill นะคะ เราจะดูซิว่าคุณ mheeMEE เขาจะเล่น chess table ได้ไหม นั่งเล่นได้สบายหายห่วงต่อไป Art Easel จะวาดได้หรือเปล่า โอเควาดได้นะคะ เดี๋ยวภาพนี้ก็จะแถมไปให้ด้วยนะคะ ในบ้านที่อัปโหลดขึ้นแกลเลอรี่ซ้อมกีตาร์หยิบมาใช้การได้เรียบร้อยสวยงามมาก วางลงไปวางมั่วซั่วที่สุดเลย ลงมาตรงนี้คุณ mheeMEE ถ้าลงมาตรงนี้กระจกอันนี้จะใช้ได้ไหมนะอ้าวกระจกอันนี้ใช้ได้นะคะ แสดงว่าซิมต้องการ2 tiles ในการส่องกระจกกันเลยทีเดียว ชุดทางด้านล่างเราจะเปลี่ยนได้หรือไม่คะคุณมีเขาก็เดินมาเปลี่ยนชุดได้นะคะ ว้าวเยี่ยมที่สุดเตียงสุดท้ายก็คือ relax ได้ โอ้โห สบายมากค่ะ และนี่นะคะก็คือบ้าน 8 ชั้นใน tier Tiny House นะคะ เราจะได้ perk ต่างๆ จากบ้านนี้เยอะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะขอบ้านหลาย ๆ ชั้นก็ระบุไว้ด้วยนะคะว่าชั้นไหนชั้นใต้ดินหรือชั้นไหนชั้นบนดิน ถ้าเราอ่านแล้วเราอยากเล่นเราบอกแน่นอนว่าจด แต่ตอนนี้มี 300 กว่าคำขอที่รอคิวให้คุณมีทำอยู่นะคะ ถ้าขอแล้วรอได้และได้รับชมเราจะดีใจมาก เพราะว่าเราตั้งใจทำทุกหลังจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ลาไปพร้อมกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจดีๆ ให้กันเสมอมาเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ